200 ทำบุญกับพระอาจารย์ไหม ได้ข่าวว่าเป็นหนี้เท่าไหร่นะ เป็นหนี้อยู่ 30,000 เอา เดี๋ยวพระอาจารย์ลงก่อน โอ้โห รถนี่ก็ขายตู้ยังไง วันก่อนเขาทำบุญกฐินกับพระอาจารย์ 100 บาท วันนี้พระอาจารย์ก็จะมาให้เขาทำบุญสร้างพญานาคกับพระอาจารย์ พระอาจารย์จะให้เขาร่วมสร้างพญานาค สร้างบุญสร้างกุศลกับพระอาจารย์ เพราะว่าอยากให้เขานั้นได้บุญได้กุศลโยม เพราะว่าคนเรานี่ก็เกิดมาก็เนื่องด้วยบุญ เนื่องด้วยกุศล เนื่องด้วยเกิดมาไซ้เวรไซ้กรรม พระอาจารย์ก็เลยบอกว่า อ่ะ ชาติหน้าสันใดให้เขาเกิดมาครบ 32 ประการ ลองดูว่าเขาจะกล้าทำบุญกับพระอาจารย์กี่บาท ดู หมดเลย ถวายหมดเลย โอ้โห เขาจะถวายพระอาจารย์หมดเลยนะ ตั้งจิตอธิษฐานนะว่าได้ร่วมบุญสร้างพญานาคกับพระอาจารย์นะ ตั้งจิตอธิษฐาน ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ผมนะ ตัวนี้พระอาจารย์รับแล้ว พระอาจารย์ก็จะเอาไป พระอาจารย์เอาไปสร้างพญานาคให้นะ เอาสร้างพญานาคสวยๆ เนาะ เกิดมาชาติหน้าสันใดจะได้ครบ 32 ประการเนาะ พระอาจารย์ได้ข่าวว่าเป็นหนี้เท่าไหร่นะ เป็นหนี้อยู่ 30,000 เอาเงินไปทำอะไรตั้ง 30,000 ฮะ โอ้ เอาเงินไปสร้างบ้าน ปกตอนนี้โยมคนนี้เป็นหนี้อยู่ 30,000 บาท เอาอย่างนี้นะโยมนะ พอดีว่าวันก่อนพระอาจารย์มาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการบอกบุญกฐิน มีโยมร่วมบริจาคคนละ 5 บาท 10 บาท พระอาจารย์ขอเอาปัจจัยที่เขาร่วมบุญกฐินนั่นนะ 30,000 บาทนะ พระอาจารย์ขอเอาปัจจัยที่เขาร่วม 30,000 บาท ที่ทำพระอาจารย์ทำคลิปวิดีโอเนี่ย ที่โยมเขาร่วมบุญกฐินได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่โยม 30,000 บาทเนี่ย พระอาจารย์ขอปลดหนี้ให้เขา เป็นหนี้มากี่ปีแล้ว ฮะ 10 กว่าปี โอ้โห เป็นหนี้มา 10 กว่าปีนะ โยมได้ร่วมบริจาคกับพระอาจารย์สร้างพญานาค เดี๋ยวพระอาจารย์ปลดหนี้ให้ ถ้าอยากหมดหนี้ เดี๋ยวพระอาจารย์ปลดหนี้ให้นะ โยมนะ โยมคนนี้ร่วมสร้างพญานาคกับพระอาจารย์ 240 บาท พระอาจารย์จะขอปลดหนี้ให้เขา 40,000 บาทนะโยมนะ เท่าไหร่นะ 40,000 หรือ 30,000 30,000 โยมถวาย โยมคนนี้มีจิตศรัทธาถวายพระอาจารย์ 240 บาท พระอาจารย์จะปลดหนี้ให้เขา 30,000 แถมเงินตั้งต้นตั้งทุนให้เขาอีก 10,000 บาท โยมว่าเห็นดีกับพระอาจารย์ไหม ถ้าโยมเห็นดีอยากให้พระอาจารย์ปลดหนี้นะโยมนะ พระอาจารย์ขอเอาเงินนี้ไปปลดหนี้ให้เขาก่อนโยม เพราะว่าความทุกข์ที่เป็นหนี้เนี่ย โอ้โหโยม นอนไม่ได้ กินไม่หลับ กระสับกระส่าย บางคนนี่ผูกคอตายก็มี ฆ่าตัวตายก็มี แต่คนนี้นะ สู้ชีวิตมา 10 กว่าปีโยม 10 กว่าปีที่เขาเป็นหนี้นะ วันนี้พระอาจารย์จะไปปลดหนี้ให้เนาะ เดี๋ยวพระอาจารย์ไปปลดหนี้ให้ครับ พระอาจารย์จะเอาเงินให้เพิ่มอีก 10,000 บาทนะ เพื่อที่จะตั้งตัว ไป ไป สาธุ ไป เดี๋ยวพระอาจารย์ไปปลดหนี้ให้เลย ไป ตอนนี้เราก็มาที่ธนาคาร เราก็จะมาปลดหนี้ให้เขาแล้วเนาะ ดีใจกับเขาโยมที่เขาจะหมดหนี้แล้ว นู่น นู่น นั่งยิ้มอยู่นู่นนะ นั่งยิ้ม นั่งยิ้มอยู่นู่น 40,000 กว่าบาทนะ สาเหตุที่เขาเป็นหนี้ก็เพราะว่าเขาไปกู้มาซื้อที่สร้างบ้าน ทีนี้เงินที่เหลือจากการชำระหนี้พระอาจารย์ก็มอบให้เลย เพราะว่าพระอาจารย์ถามเขาทีแรกว่าเขาเป็นหนี้ 30,000 แต่เขาใช้มาเนื่องด้วยเขาอ่านหนังสือไม่เป็น นี่พระอาจารย์ก็เลยตั้งใจไว้ว่า ถ้านั้นนะ ถ้าเป็นหนี้ 30,000 พระอาจารย์ปิดหนี้ให้ 30,000 แล้วพระอาจารย์ให้เขาอีก 10,000 ไปตั้งตัว แต่พอมาถามพี่สาวเขาแล้ว เขาเป็นหนี้อยู่ที่ 18,000 บาท 18 โยม พระอาจารย์ก็เลยเงินที่ส่วนเหลือ พระอาจารย์ก็มอบให้เขาไปสร้างเนื้อสร้างตัวเลย เพราะฉะนั้นแล้วโยม